ขอบคุณค่ะ ถึงแล้ว จ๊ะเอ๋ ถึงแล้ว โอ้ยมีคนมาด้วยอ่ะ
เยอะอยู่
นี่ไงที่เขาบอกว่ามันชอบมีแบบเจ้าหมามาแบบว่าเหมือนเป็นไกด์เนาะ
ทำครับ
ถึงแล้วทุกคน
ผ่านรถไฟไปก่อน
เมื่อกี้คือผ่านอุโมงค์มา คือเอาจริงๆนึกว่าแป๊บเดียวใช่ปะคือยาวเหมือนกันเนาะ
ประมาณ4 นาทีได้
จับเวลาได้ประมาณ4-5 นาทีได้นะ
กิโลนึงอ่ะ
ใช่ ประมาณกิโลนึง เดี๋ยวรอรถไฟออกแล้วไปถ่ายรูปกัน
ก็ตอนนี้เราถึงสถานีรถไฟขุนตาลแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา
Yes
ก็จะเตรียมขึ้นกันแล้ว
ไม่จากสถานีรถไฟเราต้องเดินไปที่ทำการอีกประมาณโลกว่าไหม โลนิดๆเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะ
นี่ปะ
แวะถ่ายรูป กันก่อนเนาะ แล้วที่เห็นตรงนู้น ก็จะเป็นอุโมงค์ขุนตาลที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เป็น อุโมงค์ยาวประมาณกิโลหนึ่งใช้เวลาสร้างประมาณ11 ปีนะครับ คือกิโลหนึ่งเนี่ยเรานั่งรถไฟประมาณ4 นาทีได้ ภายในอุโมงค์ ก็วันนี้ วันที่12 มีนา 64ตอนแรกเราคิดว่าคนจะมาขุนตาลน้อยแต่พอเห็นคนลงรถไฟเท่านั้นแหละ
ก็พอมีเนาะ
เยอะเยอะถือว่าเยอะเลย กับสถานที่แบบนี้นะครับ
นึกว่าจะเปลี่ยวกันสองคน
ใช่ พี่สังเกตไหม สถานีรถไฟขุนตาลอ่ะเขาใช้นอหนูนะ
เออ
แต่ว่าอุทยานอ่ะเขาใช้ลอลิง
เพิ่งเห็นเหมือนกันเพิ่งสังเกต
เนี่ยสังเกตอ่ะ ก็ ถ้าถึงสถานีรถไฟขุนตาลแล้วอ่ะก็อย่างที่คลิปอื่นๆเขานำเสนอกันนะครับก็จะมี น้องหมาเยอะแยะมากมายที่จะเป็นไกด์ให้เราและสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ เดินทางไปต่อที่เชียงใหม่ก็พี่เขาบอกว่าการเดินทางระยะสั้นให้จองวันต่อวันนะครับไม่สามารถซื้อล่วงหน้าได้ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะลงมาจากขุนตาลแล้วมาซื้อรถไฟไปต่อเชียงใหม่ก็ต้องคำนวณเวลาดีๆเนาะ
ใช่
เพราะว่ามันเป็นรอบๆถ้าเกิดเลยรอบไปก็ต้องน่าจะรออีกสักพักใหญ่ แต่ก็ต้องดูรอบของมันของวันนั้นว่าไปเชียงใหม่เมื่อไหร่แต่มันเป็นแค่ระยะสั้นประมาณชั่วโมงนึงเนาะ
เท่าที่ช่วงโควิดอ่ะเขาจะมีการลดรอบการเดินทางครับเท่าที่เราเช็คมาเรา วันที่เราจะไปเชียงใหม่ก็คือวันที่13
ใช่
ก็เราจะเดินทางรอบบ่ายโมงเพราะว่าเราจะเดินลงจากดอยก็จะ ลงมาแมทพอดีที่นี่
โอเค
นะครับ
และแล้ว เราเห็นป้ายตรงเนี้ย ในคลิปหรือในรูปคือบ่อยมาก โอเค เดี๋ยวเรา ไปไหว้ศาล เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนนะคะ เพื่อคุ้มครอง ก็เดินเลยลงจากสถานีมา นิดนึง อันนี้เป็นอาคารสถานีรถไฟขุนตาลเดิม นี่นะคะ เขาก็จะทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะวัน
อนุสรณ์
คือชาวเยอรมันที่เขาสร้างอุโมงค์ขุนตาล ไว้นะคะ นี่ ทางระหว่างทางนี้มันจะรู้สึกว่า ทางจะแบบชันนิดหน่อย แล้วก็ แคบไปหน่อยนะคะ ใครมาก็ต้องระมัดระวังนะ เพราะว่า ข้างๆตรงนี้ก็จะแบบตกลงไปแล้วนะ แต่มันก็ไม่สูงมาก คือไปอ่านรีวิวมาว่าจริงๆอ่ะทางขึ้นไปอุทยานอ่ะ มันมีการจ้างมอไซค์มา50 บาท แต่ว่า เราก็เดินมาแล้ว นะคะ ทางนี้แยกไปทาง สถานีรถไฟได้ ถ้าขึ้นมอไซค์ก็จะขึ้นมาขึ้นตรงนี้ แล้วก็ตรงไป นี่มีป้ายบอกอยู่ นะคะทุกคน เหมือนอยู่ย.4 เนาะ ความรู้สึก ตรงป้ายบอกว่าผู้ใหญ่คนละ20 บาท ค่ากางเต็นท์30 บาท
ข้างล่างมีเยอะไหมครับ
ข้างล่าง
มี
มีแต่เหมือนเขาขึ้นมากันแล้วแหละ แต่เห็นไม่กี่คนใช่ไหมคะ
ยังดิ
เห็นอยู่มาอยู่คนนี้
อ๋อแปลว่ายังไม่ขึ้นมามั้งครับ
ปลอบใจตัวเอง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ